สวัสดีครับวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2568 นะครับวันศุกร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ล้อ ProBuild รุ่นใหม่นะครับนี้ จะเป็นรุ่น XZ7 นะครับ ลักษณะก็จะเป็น ตัวแผ่นหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรอยบากๆนะครับ ก็เหมือนกับออกแบบให้แบบมัน ทันสมัยนะครับ ก็ล้ำยุคนะ ตัววัสดุนะครับของตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษของล้อ ProBuild ก็คือมันสามารถที่จะปรับออฟเซ็ตล้อได้นะครับ เวลาถ้าเกิดเวลาออกมาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวแผ่นหน้าก็จะเกือบจะเสมอกับด้านหน้านะครับนี่ แต่ถ้าเกิดว่า มันก็สามารถที่จะปรับออฟเซ็ตนะครับคือแล้วก็คลายน็อตนะครับออกมาปุ๊บ แล้วก็เอามากลับมาไว้อีกด้านหนึ่งปุ๊บเนี่ย ตัวแผ่นหน้าเนี่ยมันก็จะ หดเข้าไปได้นะครับนี่ ก็จะลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะซึ่งก็สามารถที่จะล้อแบบนี้เนี่ยสามารถใส่กับคานยกได้นะครับเพราะว่าตัว ดุมด้านหลังเนี่ยมันยื่นออกมาด้านหลัง เยอะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นล้อบางรุ่นเนี่ยที่ไม่สามารถปรับออฟเซ็ตได้ในเวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ตัวดุมเนี่ยมันอยู่ลึกอยู่ตื้นพอที่จะ ใส่ตัว คานที่มีออฟเซ็ตได้ไหมคือคานที่เป็นคานยกได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัว ProBuild เนี่ยสามารถที่จะกลับ2ด้านได้นะครับ หน้าหลังนะครับถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยปรับระดับความลึกได้4ระดับนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่อันนี้เนี่ยปรับความลึกได้2ระดับนะครับ แล้วก็ตัว ProBuild เนี่ย สิ่งที่ ทำให้เป็น ProBuild ก็อย่างอีกอย่างก็คือตัวการปรับเปลี่ยนของล้อได้นะครับตัวนี้เนี่ย ที่เรามาให้ดูเนี่ยนะครับนี่ ตัวล้อแบบนี้เนี่ยก็จะมีความกว้างล้อเป็นมาตรฐานนะครับประมาณ 29.4 นะครับตัวนี้ความกว้างนะครับ แต่ว่าตัว ProBuild ก็สามารถที่จะปรับให้เป็นล้อแคบได้นะครับตัวนี้ก็ความกว้าง 16.5 นะครับก็จะบางเลยนะ สำหรับท่านที่ ชอบใส่แบบยางเล็กๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวหนาสุดก็คือกว้าง 33 มิลนะครับก็ยังใหญ่เลยนะครับสำหรับท่านแต่งแบบสไตล์เมกันหรือแบบชอบล้อล้นๆนะครับก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับหรือว่าตัวแผ่นหน้านะครับแผ่นหน้าตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้หลายหลายแบบนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าให้รูน็อตมันจะเป็น6รูเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็6รูเหมือนกันนะ แล้วก็ เปลี่ยนได้หลายสีด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่แค่แบบว่าเปลี่ยนแผ่นหน้าได้ก็คือเปลี่ยนแผ่นหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้หลายสีด้วยนะครับ หรือว่าตัวขอบกระทะเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นสีเงินนะครับที่มากับรถอยากจะเปลี่ยนเป็นสีทองสีแดงสีน้ำเงินสีดำเนี่ยตัวขอบกระทะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะครับคือมันเปลี่ยนได้หลากหลายเปลี่ยนได้ทั้งอันนะครับ ไม่ใช่เป็นขอบเล็กขอบใหญ่แหวนอะไรเนี่ยเปลี่ยนได้หมดหรือว่าน็อตนะครับน็อตให้มาเป็นน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยอาจจะอยากจะเปลี่ยนเป็นน็อตที่เป็นตัว หัวที่เป็นสเกลก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ในตัว รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีหลายสีนะครับอันนี้จะเป็นสีแพลตตินั่มนะครับก็คือจะเป็นสีแบบเงินๆนะครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับทั้งตัวขอบล้อทั้งตัวหน้าสัมผัสตัวหน้าล้อนะแล้วก็จะมีรุ่นอื่นก็จะเป็นตัวสีทองขอบดำบ้างนะครับหรือว่าเป็นสีแพลตตินั่มขอบดำก็มีนะครับ หรือว่าตัวดำล้วนเลยก็มีนะครับตัวนี้ดำล้วน ก็ทุกตัวก็เป็นอลูมิเนียมหมดนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้ตัวฝาครอบล้อฝาครอบดุมมาด้วยนะครับตัวนี้ ฝาครอบดุมนี้แล้วก็เขาก็ให้ตัวน็อตมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวฝาครอบดุมรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีเลเซอร์เขียนว่า ProBuild อยู่นะครับ แล้วก็ให้น็อตมา ซึ่งตัวน็อตนี้นี่ก็สามารถที่จะไขนะครับ ตัวน็อตเนี่ยเวลาเราใส่กับตัวแกนเนี่ยมี O-ring เนี่ยตัวเล็กๆจิ๋วๆมาได้ด้วยเพื่อที่ว่าจะกันไม่ให้ มันคลายง่ายนะครับ ตัวจิ๋วเลยนะครับหัว O-ring นี่หายากมากเลยนะ กันคลายครับ ทีนี้เนี่ย ก็ตัวน็อตเนี่ย ตัวน็อตที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น รอบๆของน็อตเนี่ยเป็นเกลียวนะครับเพื่อที่จะให้หมุน เวลาเราใส่เข้าไปในแกนล้อปุ๊บเราก็สามารถที่จะหมุน ตัวฝาครอบล้อที่เขาแถมมาให้เนี่ย หมุน เข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งตัวฝาครอบล้อขนาดแบบนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะใส่กับตัวล้อรุ่นอื่นของรถยี่ห้ออื่นได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีตัวน็อตพิเศษตัวนี้นะครับที่ตก ด้วยนะครับ แล้วก็ มีอย่างอื่นก็มีน็อตนะครับน็อตตัวตอนนี้เป็นการยึดดุมข้างหลังเนี่ย6รูนะครับตอนนี้ ใช้น็อต M2 นะครับ ให้ไอ้ M 2.5 นะครับ M 2.5 ให้มา8ตัวนะครับ 8 9 10 11 12 12 ตัวพอดีเลยครับ เพราะว่ามี 6 นะให้มา 16 ให้ 12 ตัวนะครับ แล้วก็สำหรับน็อตตัวที่ยึดด้านหลังเนี่ย ก็เป็นน็อตขนาด M2 นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ รุ่นนี้เนี่ยเวลาเราจะร้อยน็อต ประกบยางเนี่ยก็ ใช้ การร้อยน็อตจาก ด้านหลังล้อขึ้นมาข้างหน้านะครับ มันก็จะซ่อน คือมองด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นน็อตเลยนะครับ ก็ใช้น็อตเบอร์M2 นะครับ คูณ 8 นะครับ ให้มา 20 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีน็อตนำร่องอีกนะครับ น็อตนำร่องก็แปลว่าน็อตที่เอาไว้ใช้สำหรับการบีบยางใหญ่ๆเขามีมาให้ด้วยครับ M2 นะครับนี่ คูณ 14 นะครับ มีมาให้ 6 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวบล็อกนะครับสำหรับไข น็อตที่ล็อกกับแกนคานนะครับ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีน็อตที่ใส่กับคานใส่กับแกนล้อที่เป็นขนาด M4 ก็มีให้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็น็อตสำหรับใส่กับแกนล้อที่เป็น M5 ก็ให้อีก 2 ตัวนะครับ ก็ของเยอะเลยนะ แล้วมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะเขาก็คิดมาให้เรียบร้อยนะครับว่า จะต้องใช้น็อตแบบไหนยังไงบ้างนะครับ มีมาให้หมดเลยนะครับ น็อตอย่างเดียวนี้ก็หลายสิบตัวเลยนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รหัสก็คือ BRPB090PLPL นะครับ PL ก็ย่อมาจากคำว่า Platinum นะครับ ราคาคู่ละ 1,990 บาทนะครับ ตัวล้อ ProBuild เนี่ยก็ราคาที่ตั้งเนี่ยก็ราคา พอๆกับหน้าเว็บของบูมเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สีแพลตินัมนะครับ สวยงามนะครับ มีดุม 12 ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามชมช่องทางเรานะครับของเราก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง ก็จะมีรายละเอียดสินค้าแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยไว้ทั้งหมดนะครับ ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เข้าไป ดูข้อความในเว็บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ สนใจสินค้าชิ้นไหนเนี่ยก็ inbox มาในเพจ Facebook นะครับ ชื่อเว็บเพจเราก็ชื่อ Facebook เราชื่อ RC Scale Thailand นะครับ หรือว่า Line ก็ได้นะครับ Line ID ผมก็ HD Alien นะครับสามารถสอบถามมาเดี๋ยวเราจะส่งรูปไปให้เพิ่มเติมนะครับว่าของมีในสต็อก แล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อีกช่องทางก็จะมี Instagram นะครับ แล้วก็ Shopee นะครับ Shopee เราชื่อว่ารถสเกลนะครับ ตอนนี้ก็ลงสินค้าไปน่าจะสัก 400-500 รายการนะครับ ก็เขาให้ลงล็อตแรกเนี่ยได้ประมาณ 1,000 รายการนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวล้อนะครับท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับท่านที่ชอบช้อปปิ้งทาง Shopee นะครับก็จัดได้แต่ว่าใน Shopee เนี่ยราคาจะแพงกว่าหน้าเว็บอีก 20% นะครับเป็นค่าการตลาดนะครับของ Shopee เขานะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าที่สนามก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับโทรมานัดก่อนนะครับผมเอครับสวัสดีครับ